นอโอ้ยละนา
โอ้ยสอนเสียงแคนลูกหลานแท้เนาะอ้าวยาวลูกยาว
เบิดแต่ลำทางสั่นหันทางยาวเจ้าทางลอง ลำรอมูลรอของเขาก็รอเรียบแล้วตนได้สิร้องคง คงมาบัดนี้สิได้พันละนาเลือมลำคงเอ้ยกว้างใหญ่พอสุดโทธนาสร้างทำน้ำให้ใหญ่หลวง แม่น้ำกว้างต่อกว้างไหลจากหนองกระแสพอลุงเอ้ยแบ่งออกเป็นสองสายน้ำนานเด้อคนเดิน มันหักไหลเวิ้นเกี้ยวลงหน้าที่เปื้องปันท่าดอนจันหลวงมุมพนมตั้งอยู่ฝั่งไทย
<laughs> ลืมเนื้อลืมเนื้อ
มันลืมเลย
<laughs> บ่ได้เอาเนื้อมานำบ่
เนี่ย
เตยเตย <laughs> โอ้คัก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  เป่าแคนดีวะ
เชิญเที่ยวจังหวัดอุบล เชิญเที่ยวจังหวัดอุบลมีน้ำไหลวนละเป็นสองสีวัตถุโบราณมากมีวัตถุโบราณมากมีน้ำสีตั้งก็ไหลผ่านปีดินอีสานและอุดมสมบูรณ์น้ำโขงไม่เคยขาดสายน้ำโขงไม่เคยขาดสายเดินตามหาดทรายผ่อนคลายความเหงา
เออ
อากาศสดชื่นไม่เบา อากาศสดชื่นไม่เบาก็เชิญพวกเรามาเที่ยวอุบลเชิญเจ้าวนมาถอนทัศนาจรบ้านข่อยบ่เบื่ออยู่แผ่นดินไทยหัวใจเอื้อเฟื้อคอยตอนลำเสมอโอ้ยนั่นลานนาพี่นวลในนี่นา ลานนาพี่นวลนาขอเชิญเจ้ามาอุบลเด้อขอเชิญเจ้ามาอุบลเด้ออุบลเด้อ
เออมันม่วนเนาะคนเป่าเด้อแคน เออคนเป่าม่วนมันก็เลยม่วน <laughs> พี่น้องมื้อนี้พอดีลูกหลานเนาะลูกหลาน บ่ได้มาเยี่ยมยามทำข่าวทีมงานของ OM น้ำหมากย้อยเนาะเพิ่นเป็น ศิลปินเป็นมือพิณมือแคนมือหมอลำ ลูกหลานเพิ่นได้มาเยี่ยมยามทำข่าวมื้อนี้ก็โอ้รู้สึกว่า ดีหลายเนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจสำหรับหลานชายเนาะ OM น้ำหมากย้อย <laughs> พาทีมงานมาอันเพิ่นชื่อหยังล่ะครับหมอแคนชื่อหยังเนาะ รายงานตัวแหน่
หมอแคนเดี่ยวครับ
หมอแคนเดียวเนาะผู้เป่าแคนดีเด้พี่น้องหมอลำบัดท่านนี่
สิบ่ลำต่อ
เอาหมอลำต่ออ้าวขอบคุณหลายๆมื้อนี้ที่มาโซ่เสียงเนาะพี่น้องโซ่เสียงให้ทาง FC บ่าวอีสานเพิ่นได้ฟังได้เบิ่งสืบสานตำนานเพิ่นเอิ้นว่ามรดกมูลมั่งอีสานบ้านเฮาเนาะครับผมนี่ถือว่ายากเด้พี่น้องคู่มื้อนี้บ่อยากค่อยมีคนสืบต่อไว้เด้เพราะว่า มันเป็น มรดกตกทอดจากพ่อแม่เฮานั้นเป็นมูลเข้าเก่าเดิมเนาะพิณแคนเพิ่นเอิ้นว่าเป็นปัจจัยหลักของศิลปินหมอลำเนาะพี่น้องเป็นหัวใจหลักเลยล่ะเนาะเอาก็มื้อนี้ก็ขอขอบใจขอขอบคุณลูกหลานโดยหัวหน้าเพิ่น OM น้ำหมักย้อย เด้ขอบคุณเลยที่มาเยี่ยมยามทำข่าวช่องยูทูปบ่าวอีสานก็ขอบคุณหลายเด้อลูกหลานอายุหมั่นขวัญยืนเจ้าไปเรื่อยๆ สร้างสรรค์ไปเพิ่นว่าสืบสานมรดกไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ